สวัสดีพี่น้อง นอนหัว นอนหัวเปหมดมือ บ่หมดมือดอก อ่านหนังสือหน่อยนึงมื้อนี้วันหยุดนะคะหยุดกับหยุดจันทร์อังคารเพราะเฮาเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์เฮาสิหยุดจันทร์อังคารเนาะ มื้อนี้วันจันทร์ ตื่นขึ้นมาก็อ่านหนังสือหน่อยนึง แล้วก็มาเฮ็ดแกงขี้เหล็กกิน กินแล้วก็ถวายแหวน นอน เพราะว่ามันนอนบ่อิ่มเนาะมันเมื่อยหลายมันนอนบ่หลับแต่พี่น้องเมื่อยแห้งๆนี่ นอนนอนบ่หลับ นอนบ่เต็มอิ่มนั่นแหม ถ้ามันเมื่อยสำหรับแม่น้อยนะถ้าเมื่อยหลายๆนี่ สินอน นอนบ่อิ่มไปเลยมันเป็นหลับๆตื่นๆมันเป็นเพลียๆมันเป็นเมื่อยร่างกายแบบ บ่คือคนอื่นเขาเนาะ คนอื่นอาจสิแบบว่าเมื่อยๆแล้วสิหลับสนิทบ่เดะ ข้อยนี่คันเมื่อยแรงข้อยหลับบ่สนิทเด้อจ้า หลับจนพัสดุมา บ่รู้เรื่องพ่อใหญ่เป็นคนรับพัสดุให้อันนี้นางออกไปอุ่นรถนางเอาขึ้นมานางว่ามันอยู่ในตู้ อันนี้เขามากดกิ่งให้เพิ่น อันนึงเขามาส่งหน้าประตูอันนึงเขาเอาไว้ในกล่อง จดหมาย ฝากคนไว้กล่องเพิ่นเด้อข้อยสิไว้ใส่ใส่ของอยู่ บอกแล้วว่าคันเรียนนี่พ่อใหญ่สิสนับสนุนมากคันทำงานก็สนับสนุนมากแต่ว่า ระหว่างการทำงานกับการเรียนนี่แกจะสนับสนุนนะคะ แต่ถ้าการเรียนนี่ เป็นพิเศษ นางสิค่อยแบบเป็นครูไง เป็นผู้อำนวยการเป็นภารโรง ผู้อำนวยการเนี่ยก็คันเลิกงานมา สิเปิดประตูให้ จะมีการบ้านยังมื้อนั้นมีการบ้านก็ให้เบิ่งจะบอกว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดมื้อนี้ล่ะเสาร์ <coughs> วันหยุดวันจันทร์อังคารสิเฮ็ด คันเมียอ่านหนังสือนี่คันเห็นแม่ยายอ่านหนังสือสิบ่ย่างมาสอเออเพราะว่าเดี๋ยวสนสมองบ่อยู่สมองหลุดแล้วสิพานเด้บัดทีนี้ มื้อนั้นแม่น้อยบอกว่าแม่น้อยยืมมัน ยืม iPad เนาะ แต่เว้ากันอยู่ว่าบ่อยาก ย้านมันหลุดย้านมันอืมย้านมันไปส้นหน้าส้นหลังมันพังมันหยังเราสิได้รับผิดชอบ ก็เว้ากันบัดทีนี้แม่น้อยก็เลยเอา แท็บเล็ตอัน Samsung อันเก่าที่ให้พ่อใหญ่ใช้มันก็หลายปีเนาะมันเสียบแบตบ่เข้ามันก็เสื่อมสภาพนะมันเสียบแบตบ่เข้าซื่อๆที่เหลืออะไรข้างในมันดีอยู่อยากอยากเป็นแบบคือจั่งเมืองไทยเนาะเอาไปให้เขาเจ้าแกะเอาอะไรจั่งซี้นะ บัดนี้ คุยไปคุยมาบัดนี้ก็เลยนั่งกินข้าว แม่น้อยไปอาบน้ำแล้วก็เลยมานั่งกินข้าวเพิ่นก็เลยว่า ถ้าซื้อมันแพงบ่เพิ่นถามว่าอันเก่าน่ะมันใช้ได้บ่แม่ว่าแม่น้อยว่าอันเก่ามันใช้บ่ได้เด้อเฒ่า มันเสียบไฟบ่เข้าข้อยลองแล้ว มันมันมันสิราคาเท่าใดแม่น้อยเลยว่าเดี๋ยวข้อยเข้าไปเบิ่ง พอดีช่วงนี้มันสิเป็นช่วงคริสต์มาสเนาะ มันสิเป็นช่วงคริสต์มาสใกล้สิคริสต์มาสของทุกอย่างมันก็สิ ราคามันก็สิ เขาเอิ้นหยัง Black Friday นะ แม่น้อยก็ได้เข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งแล้วบัดนี้อัน มันบ่แพง ก็เลยบอกเพิ่นก็เลยว่าสั่งซะ จะสั่งซื้อโลด แม่น้อยเลยว่าบ่บ่ข้อยซื้อหลายอย่างแรงข้อยยังบ่ซื้อดอกข้อยก็สิอดสา อันกัดขี้ยุ่มเหี่ยวคันภาษาบ้านเราก็สิว่ากัดขี้ยุ่มเหี่ยวก่อน บ่อยากซื้อ เพราะว่าแม่น้อยซื้อ ซื้อ อิหยังเขาเอิ้นหยังก็สกูตเตอร์นั่นก็ ซื้อจ่ายเงินสดเนาะ แม่น้อยก็อยากเอาเงินเดือนจ่ายบ่อยากเอาเงิน อยากได้เงินแรงงานก่อนก็เลยว่าอยากได้เงินแรงงานแล้วค่อยจ่ายเพิ่นว่าเธอก็ต้องเรียนแม่นบ่เรียนเธอก็ต้องเรียนทุกอาทิตย์แม่นบ่เรียน เธอก็ต้องใช้แม่นบ่ใช้ ไปฉันก็ยืมเขาอยู่เบิ่งดูมันเท่าใดว่าซั่นเบิ่งแล้วก็เลยบอกเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังฉันจ่ายให้ แต่ฉันสิเอาเงินสดมาให้เธอเด้อว่าซั่น ฉันจ่ายเธอก็ได้แต่ว่าฉันฉันสิเอาเงินสดมาจ่ายให้เด้อเพิ่นว่าน้อยก็เลยว่าโอเค อ้าวมันใส่ซิมได้ด้วยเหรอถ้าใส่ซิมได้ด้วยก็เลิศสิ แม่ไม่ทันได้ดูเลยดูก่อน เดี๋ยวสิเสียบแบต แล้วมันบ่หนักปานใดมันแค่สามขีดเออโอเคอยู่ เพราะว่าแม่น้อยต้องหอบกระเป๋าทั้งกับข้าวทั้งหยังนำเนาะ แล้วก็ ต้องเดินทางไปอีกทั้งรถเมล์ไปเลยว่ามันอันตรายมันอันตรายแบบนี้ซื้อของเฮาเลยถ้ามันพังมันหายเฮาก็ รับผิดเฮาก็บ่ต้องมาซีเรียสบ่ต้องมาเครียด เพิ่นก็ก็เลยก็เลยได้ซื้อนั่นล่ะเอามันใส่ซิมได้บ่ ใส่ซิมได้เขาก็ซื้อเฮ็ดใส่อีกได้บัดทีนี้ ข้อยเห็นแนวใส่ซิมเดี๋ยวก่อนเด้อ ซื้อไว้ถ้าอ่านค่ะ ซื้อไว้อ่านก็ค้นหา โทรศัพท์มันจอน้อยตาเฮาบ่ดีพี่น้องแต่เฮาก็บ่อยากได้อันใหญ่ เฮาบ่อยากได้อันใหญ่เพราะมันหนัก มันหนักมันเทอะทะ เออใส่ซิมได้อีหลีว่ะ ใส่ซิมหรือใส่แผ่นการ์ดเดี๋ยวเบิ่งก่อน หรือใส่ แต่กล้องน่ะอัจฉริยะมาก โอเคเลยกล้อง กล้องดีแต่ว่าบ่ก็ฉันบ่ บ่ได้คิดว่าสิเอาอันนี้มาถ่ายคลิปดอกเด้อ เอามาไว้ถ้าเรียนนี่ล่ะ พ่อไหย่ว่าเดี๋ยวเจ้ามันต้องใช้เป็นปีเจ้าก็ต้องเรียนอยู่แล้วซื้อซะ ซื้อก็ซื้อตัวกันเงินเจ้า เงินข่อยเอาออกกันมาอ๋อใส่มันใส่แผ่นการ์ดเพิ่มได้ค่ะ แม่น้อยมีอยู่อั่น เอ็น เอ็ม บี เห็นไหม พันนะนะ มีเป็นพันอยู่แผ่นซื้อมาแต่เมืองไทย แต่ว่าแม่น้อยก็บ่ได้ใช้อิหยังดอก รูปเลิฟแม่น้อยก็สิบ่ได้ถ่ายจากนี่บ่เป็นหยัง บ่ใช้ เพราะว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังแม่น้อยก็เฮ็ดจากมือถือ ตัวนี้แม่น้อยเอาไว้เรียนอย่างเดียว ตามจุดประสงค์ของผบ ผบ ผอ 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 บอกว่าซื้อเลยซื้อเลย เดี๋ยวเอาเงินสดให้ว่าซั่น เพิ่นว่าถ่าเด้อ เมียตื่นขึ้นมาบางนางเมื่อกี้นี่ถ่าก่อนเด้อ ฉันยังไม่ได้ไปห้าง ฉันไปซื้อกับข้าวกันฉันสิถอนเงินมาให้ โอเค โอเคก็สิเปิดเบิ่ง ข้อยบ่ค่อยได้ใช้ของพวกนี้หรอก ข้อยก็เปิดบ่เป็น ข้อยก็หลง อันดับแรกก็สิเอามาใส่ชื่อใส่หยังใส่นู่นใส่นี่ แล้วก็สิได้เอา Wi-Fi เข้า แล้วก็สิได้มาโหลดเว็บของโรงเรียน มันสิเป็นห้องของไผของมันนะคะ มันสิเป็นคลาสของไผของมัน แล้วก็สิมีการบ้านอยู่ในหั้น ไปอ่านไปหยังตามนั้น แล้วก็สิมีอีกห้องหนึ่งเป็นห้องรวม เป็น เป็นแชทรวมในกลุ่ม อืม ตัวนี้มันไวกว่าข้อยบ่นั่นดอก ข้อยสิเอาตัวนี้เก็บไว้ยังบ่เปิด ซั่นข้อยก็สิไปส่อง มันเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง แม่น้อยบ่ได้ใช้เดือนแล้วมันก็น่าก็หลงเด้อ โอ้ย อย่าสิมาว่าอังกฤษสตาร์ทเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยว สู สูสูมึงอย่าว่าอังกฤษสตาร์ทเถอะ กูผู้บ่ได้เชี่ยวชาญ อังกฤษกูก็โง่ สวีเดนกูก็พองงมเศร้าๆ กูขอภาษาไทยเถอะมึง การตั้งค่าในการมองเห็น ขนาด ขนาดการแสดงผลข้อความ เออ เอาเต็มสตรีมแล้วเนาะ ตาแห้งบ่ดีอยู่ สิมาสาระแน่หยัง อิหยังนี่ ข้อความเป็นสีดำ ข้อความหนา เออ ยังสิได้อ่านได้ เปลี่ยนสีข้อความได้ เสร็จสิ้น แล้วไปได้อีก เริ่ม กดตกลง ไปใช้ต่อ เดี๋ยวรหัส Wi-Fi กันเด้อ สามพันชาติบ่ได้ล็อกอิน สิล็อกได้บ่บัดนี้ เอาซื่อๆซะ ข่อยบ่ค่อย ถือกันกับ iPad iPhone พี่น้อง แต่ก่อนตะกี้ข่อยใช้อยู่ iPad iPhone แล้วก็ก็มี iPhone สิบสี่ข่อยก็หงุดหงิดใช้แล้วมันต้องอัปโหลด อัปโหลดข่อยรำคาญ มันต้องอีหยังล่ะ อัปเกรด อัปเกรดอยู่หั่น เขียนต้นด้วย ได้บ่ล่ะสิได้บ่ล่ะ อิหยัง สิบ่ได้เอิ้นหลานบ่ค่ะ เขาบ่ได้ก็ต้องนิมนต์หลานเด้อ นิมนต์หลานพ่อใหญ่เด้อบัดนี้วุ่นวายหมดตระกูลนี่เลยบัดนี้ กูก็พิมพ์ตามมึงบอกนี่เด้ อิหยังสิมากำลังตรวจสอบสิทธิ์ อย่าว่าเขาบ่ได้ มื้อนี้วันหยัง บ่แม่นวันเสาร์เด้อมื้อนี้ มิถุนาหยัง โอ้ยตายแล้วสมองพี่น้องเอ้ยลุ้นไปนำข่อยก่อน มื้อนี้วันที่สิบเจ็ด เวลาเท่าไหร่แล้วนี่ อีกหกนาทีห้าโมงแลง สิบหก ห้าสิบสี่ เวลานี้กำลังฮอดบ้านคันปกตินะ ใส่รหัสผ่าน แสดงเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนเมื่อล็อกแสดงเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนเฉพาะเมื่อปลดล็อก นี่เห็นมั้ย ยากแท้ล่ะ การนำทางด้วยการสัมผัส การนำทางด้วยสามปุ่มกดจังใดล่ะ อย่าเสียมาสัมผัสเถอะแฮงโง่อยู่ ปุ่มกดไปโลด เอา แต่ว่า แต่ว่า Wi-Fi เขาบ่ได้บ่ ก็นี่เด้ Wi-Fi กูเข้าไปแล้วมันให้บ่นี่ เปิดแล้วมันคือบ่ขึ้นเขต Wi-Fi ละหญิง มันไม่แห้งบ่หญิง โอ้กูมันไว้แค่ทะเลเด้เนาะ เวฟใดเนาะบัดนี้เวฟเรียน นี่เสียไปขึ้นเขาค่ะหนักพร้อม หนักกว่าเขาไม่หน่อยง่ายกว่าจริงแต่ว่าเถอะถะเวลาถือ แล้วก็อันตราย มึงโคตรจะอันตราย อันใดน้องเขาให้ข่อยเรียน <coughs> ต้องโหลดคำว่า อากาศสารแน่ดับยังไว้แต่ ก็สิไปตั้งค่าดับอยู่หมองใดอีก อ๋อ การตั้งค่าอยู่ไสล่ะพี่น้อง คนเฮามันต้องโง่คนฉลาดเลยเนาะ Google Chrome เพิ่มบัญชีลงชื่อ ใช้ในอุปกรณ์ นั่น Wi-Fi มันบ่ให้นั่น หืมมันบ่เข้าติล่ะ มึงอย่ามาขัดปลาเข่าเด้อ Wi-Fi เด้อ มันก็ ศูนย์ E C A ศูนย์ E C A รหัสผ่านมันก็ตัว Y ตัว T ตัว M ตัว I ไม่ใช่ นั่นเห็นบ่ นี่ละมองกูจะได้พิษกันเนี่ยมองนี่อีกแล้วนี่ครับ เข้าเถิดใส่กูกาบบ่ iPad กูก็เข้าบ่ได้อยู่นี่ มันบ่ได้ก็สิ เป็นหยังคือเข้าบ่ได้ บ่เป็นหยัง สั่งว่าใหม่มันค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้ลูกให้หลานชายพ่อใหญ่มาเฮ็ดให้ก่อนซั่น กูก็บ่ง้อมึง มึงสิดับแม่มึงยังดุแท้ เบิ่งก็ได้ เดี๋ยว Wi-Fi น่ะรอเขามาจัดการ อันมันปรับอยู่หม้องใดแล้ว อันตารางเวลานั่น เอานี่การตั้งค่า เดี๋ยวก่อนนะพี่น้อง ขอเวลางมเศร้ากันเดี๋ยวจะให้ลูกลูกลูกเอ่อให้หลานพ่อใหญ่มาเฮ็ดให้ ไปบ่รอด บทสรุปก็คือ เข้า Wi-Fi ไม่ได้นะคะ โทรหาหลานแล้ว แต่ว่าเขายังเฮ็ดงานอยู่ เดี๋ยวรอให้เขามา เข้าให้ เพราะว่า Wi-Fi นี่เขาก็เป็นผู้มาเฮ็ดให้เนาะ อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตนี่ มันก็เขียนรหัสไว้อยู่เด้พี่น้อง แต่มันเข้าบ่ได้นี่ เขาบ่เข้าใจ เขาเฮ็ดหลายเทื่อละ อันนั้นก็สิเอาไปส่งเขานี่ มันดีอยู่ค่ะ นี่ มันแถมเคสมาพร้อมเคสก็โอเค ไม่ต้องวุ่นวายชายทะเลเนาะ ง่ายๆ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างทางการ ขอบคุณผอ.เด้อค่ะ ผอ.ผอ.จัดการให้ ถ้าบ่มีผอ.ก็สิเสียเงินอีกอยู่ เดี๋ยวรอรอหลานค่ะตอนนี้ เขากำลังเฮ็ดงานเลิกงานพุ่นละเลยเขาว่างให้เขามาเฮ็ดให้ ถ้าเขาบ่มาเฮ็ดให้ก็ยังใช้บ่ได้นะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ